เอาเป็นว่าพี่อยากจะบังตรงไหนพี่ก็เลือกจุดนั้นแล้วก็กดคลิกขวาแล้วมันก็จะลงสโมกให้พี่
แล้วมันจะบังเพื่อเราด้วยปะ
บังบังทุกคน
เออดีเลยเดี๋ยวกูลงตรงที่ดิโตอยู่
ไอ้ไอรีนแม่งกูไม่สอนมึงละ
ตบไหมตบต้องตบแหละถึงจะจบ
เหมือนสอนเณรอะ
อะไร
get ปะเหมือนสอนเณร
สอนเณร
ดัดเนนแปลว่าอะไรวะ
เณรแม่งดื้อ อารมณ์แบบ get ปะเณรแม่งดื้อดื้อกว่าเด็กทั่วไป get ปะพวกเณร
ยังไง ยังไงครับ
เออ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 
จริงเณร่
หลวงพี มันยังไงครับหลวงพี่
ใช่
กวนตีนขมับแม่ง
ไปด้วยเรายิงมั่วได้เปล่า
เฮ้ย
ยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
ขอบคุณนะ
ยิงมั่ว
พี่อะยิงเพื่อนเรา
ไอโยโร
พี่ยิงมันดิพี่ยิงมันทำไม
ใคร มามาดิวะเอ้า
ทำไม
มันไม่โดนมันหลบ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  มันเก่งมันเก่ง
ทำไมทำไมตอนที่หนูตายพี่ไม่อยู่กับหนูแต่ตอนที่หนูยิงได้พี่อยู่กับหนู
ก็เธออยู่อีกฝั่งนึงกำแพงมันบังมีกำแพงขวางกั้นระหว่างเรา
พี่จะตามก็ตามไม่สุดดิพอหนูตายอะพี่จะหนีทำไมอะ
มันมีกำแพงกั้นระหว่างเรา
ตีกันแล้ว ตีกันแล้วครับ
มีกำแพงกั้นระหว่างเรากำแพงบางๆ
โอ้
ที่มองไม่เห็น
ย
กำแพงที่มองไม่เห็น
อากาศมันร้อนจังเลย
We are, we are, fuck you. We are, we are, fuck you. 嘟嘟哒嘟哒哒哒哒哒嘟嘟哒哒哒哒哒哒哒。